ก็มีตากล้องมา2ท่านครับ เตรียมชุดมา4ชุด เดี๋ยวจะเปลี่ยนผมอีกทรงหนึ่งก็เป็น ง่ายๆสบายๆครับ ช่วงนี้ผมฟิตหุ่นเป็นพิเศษ กางเกงว่ายน้ำนี่อาจจะยังก่อน ต้องรอดูเวลาผมไปทะเลแล้วกันอาจจะใส่แต่ ครับก็เราต้องยอมรับครับว่าช่องทาง Instagram ของเรา มันจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่นอีกต่อไปครับผม location ที่เนี่ยคือ Benedict Studio แล้วผมแบบเห็นว่ามันสวยมาก ไหนๆเราจะมีฉากตอนเย็นคือจริงๆเขาจะนัดผม4โมงเย็นผมก็เลยมาตั้งแต่บ่ายเพื่อมา ถ่ายรูปลง IG ก่อนครับ ก็เป็นคนง่ายๆ สบายๆครับ ก็มีตากล้องมา2ท่านครับ แล้วก็เตรียมชุดมา4ชุด แล้วก็ช่างแต่งหน้าช่างทำผมเขาก็ทำเป็นแฟชั่น เดี๋ยวจะเปลี่ยนผมอีกทรงหนึ่งก็เป็น ง่ายๆสบายๆครับ ก็คือ ผมช่วงนี้ผมฟิตหุ่นเป็นพิเศษเลย เพราะว่า คือไม่รู้ดิอยากให้ body ตัวเองมันแบบมันดีแบบมากๆอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าเรารู้สึกภูมิใจอะที่แบบเราหุ่นดีเราสุขภาพดีอะไรเงี้ยครับผมก็เลยออกกำลังกายค่อนข้างหนักมาก แล้วก็ควบคุมอาหารเยอะมาก คือถ้าใครตาม Instagram จะเห็นว่าแบบ ตื่นมาวิ่งทุกเช้า กิน clean กินไก่ กินผัก แล้วก็ออกกำลังกายแบบ เลเวลในความหนักก็คือหนักขึ้นครับ ก็ตอนนี้ที่เล่นมานี่คือฟิตหุ่นมาประมาณ 6-7 เดือนครับ ก็ คือเป้าหมายคืออยากเห็นเรื่อยๆว่าตัวเองจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง แต่ว่าเป้าหมายระยะ กึ่งสั้นกึ่งยาวก็คือประมาณปีก่อน แต่ตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้วก็ถือว่าพัฒนาไปได้เยอะครับ ก็มีกำลังใจอยากจะพัฒนาต่อครับ ก็ตอนนี้ถามว่าพอใจหรือไม่พอใจอะไรยังไงบ้างก็คืออยากไปอีก แต่ส่วนที่รู้สึกภูมิใจมากก็คือแบบรู้สึกว่าหลังตัวเองกว้างขึ้น แล้วก็ ท้องก็เริ่มชัดขึ้นอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าผมยังอยากให้แบบหัวไหล่มันแบบมันดูเท่มันดูกว้างกว่านี้อะไรเงี้ย แล้วก็ความคมชัดก็อยากให้มันแบบเท่ๆเหมือนแบบเหมือนดาราเกาหลีดาราฝรั่งอะไรเงี้ยที่เขาแบบหุ่นดีๆอะไรเงี้ยครับ อ๋อ ก็หลักสูตรผมนะ ก็คือออกกำลังกายเนี่ยจะเป็น ทุกอาทิตย์จะออกกำลังกายให้ได้ประมาณ 3 ครั้งที่เข้ายิมครับ ก็จะเล่นแบบ ไล่ไปตามส่วนแบบอกก่อนแล้วก็มีหลังแล้วก็หัวไหล่เป็นหลัก แต่ว่าท้องเนี่ยคือเล่นทุกวันขาก็คือทยอยเล่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่า 3 วันต้องพยายามไม่ได้ 3 วันถ้าวันไหนได้ถ้า week ไหนแบบติดถ่ายละครเยอะจริงๆแล้วอาจจะได้แค่ 2 วันหรือวันหนึ่งก็จะคุยกับเทรนเนอร์ที่เขา train เราว่าแบบวันนี้อาจจะต้องเป็นโปรแกรมแบบให้ครบทุกส่วนในวันเดียวหรืออะไรแบบนี้ครับผมส่วนไหนยากสุดเนี่ยมันแล้วแต่คนเนาะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยส่วนที่ยากที่สุดเนี่ยคือตอนนี้คือหัวไหล่ แล้วก็ส่วนที่มาค่อนข้างง่ายเนี่ยของผมจะเป็นหลังคือแบบเล่นแป๊บเดียวมันจะเริ่มกว้างแล้วก็หนาขึ้นง่ายกว่าคนอื่น แต่ว่าในขณะที่บางคนอาจจะหัวไหล่แบบสวยได้ง่ายเรานี่อาจจะเป็นจุดที่ต้องเล่นหนักๆอะไรเงี้ยครับผมโห ก็แบบคนชมเยอะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือคนใกล้ตัวแล้วก็เดี๋ยวนี้เริ่มเป็นเหมือนกลายเป็นกูรูทางด้านออกกำลังกายและการกินเพื่อนๆนักแสดงมักจะมาถามอ่ะพวกเด็กๆน้องๆก็จะมาถามพี่นัทหนูจะ diet หนูกินอะไรดีพี่นัทหนูจะคุมอาหารอะไรดีพี่นัทเล่นอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับแบบ กลายเป็นแบบเรากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วเหรออะไรเงี้ยครับจะบอกว่าตั้งแต่คือเมื่อก่อนเราก็รักษาหุ่นประมาณหนึ่งก็มี DM มาประมาณหนึ่งใช่ป่ะทีนี้พอเราเริ่มหุ่นแบบดีขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัด DM ก็เริ่ม ล้นหลามมากขึ้นครับผมแต่เราก็อ่านแล้วก็โอเคเราก็คิดซะว่าเขาชอบเราอะไรเงี้ยบางข้อความก็ตลกดีด้วยซ้ำแต่ว่าในหลายๆข้อความเป็น DM ที่ดีนะเขาโทรเขาเหมือนแบบเขา DM มาถามว่าพี่นัทกินสูตรอาหารยังไงหรือออกกำลังกายท่าไหนเขาอยากทำบ้างอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้ผมก็ยินดีที่จะตอบกินข้าวอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวขอนึกก่อนนะชวนกินคือแบบถ้าเกิดแบบพิมพ์มาเลยว่าแบบขอชวนกินข้าวเลยหรืออะไรเงี้ยมันยังไม่มีใครแบบมาในทางนั้นแต่ว่าเหมือนส่วนมากเขาจะเปิดมาแบบ สวัสดีแบบทักหรือบางทีก็ส่งสติกเกอร์รูปแบบตาเป็นหัวใจหรืออะไรงี้มาอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบถ้ามาแบบนี้เราไม่ได้ตอบกลับไปอยู่แล้วเขาก็เลยคงไม่ได้สานต่อว่าเขาอยากจะรู้จักเราแบบไหนอะไรเงี้ยครับผมไม่ถึงขนาดกับโดนคุกคามแบบน่ากลัวอะไรเงี้ยถึงขนาดกับต้องแบบขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่อะไรเงี้ยคือยังไม่เจอขั้นนั้นส่วนมากจะมาในทางชื่นชมแล้วก็เหมือนทักทายแบบเหมือนเป็นแฟนคลับทั่วไปที่แบบเห็นเราเป็นไอดอลเรื่องหุ่นอะไรเงี้ยครับโอ้ไอเรื่องชุดว่ายน้ำนี่ก็คือแบบรู้สึกว่าเราไม่พร้อมอะที่จะขนาดชุดว่ายน้ำแต่ว่ายังขอยืนยันว่าถ้ามันเป็นแฟชั่นเซ็ตที่แบบ shirtless ข้างบนออกหรือว่าเป็นแนวสปอร์ตใส่กางเกงแบบกีฬาหรืออะไรประมาณนี้อันนี้คือยินดีมากเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ inspire คนแต่ว่าถ้ากางเกงว่ายน้ำนี่อาจจะยังก่อนต้องรอดูเวลาผมไปทะเลแล้วกันอาจจะใส่แต่คิดว่าน่าจะเป็นทรงแบบกางเกงเซิร์ฟอะไรเงี้ยครับผม